ไชน่า เฮ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยเนาะ พอแล้ว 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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แม่นหยังน้อ เบิ่งหยังน้อข้างเทิงนั่น เบิ่งหยังน้อ เบิ่งหยังน้อข้างเทิงน่ะ เบิ่งหยังน้อ เบิ่งหยังน้อข้างเทิงน่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไชน่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊ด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  ไชน่า เฮ้ย ท่านผู้ชมยังลูก สวัสดีค่ะ ไชน่าพูดกับท่านผู้ชมไหมลูก สวัสดีค่ะ โอ้ย นาน <laughs> แม่นหยังดอกหนอ เห็นตัวเองแล้วงงเหรอลูก เห็นตัวเองแล้วงงเหรอ ไชน่างงเหรอ ใช่ไชน่าไหมเนาะ ไชน่า โอ้ย โอ้ย เอา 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 เอาให้มันหมดโลด หมดเนื้อหมดตัวนี่นะ เอามันหมดเลย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย.